ยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือรองอ๋องเนี่ยเดิมเขาอยู่พรรคก้าวไกลแล้วเขาก็ถูกขับออกจากพรรคโดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยไม่มีการอ้างอิงหรือว่าทำผิดข้อบังคับพรรคข้อไหน ให้มาเป็นรองประธานสภาครับ รอดมาหนึ่งยก ย้ายมาอยู่พรรคอื่นและยังเป็นรองประธานได้แต่ว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบ ปฏิพัฒน์สันติพาดามีชื่อเป็นกรรมการบริหารพรรคในขณะที่ถูกร้องว่าทำความผิด เขาจะต้องพ้นครับ ปฏิพัฒน์บอกผมก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้ว่าถ้ายุบก้าวไกลแล้วสภาของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร <laughs> ไม่ต้องห่วงจ้ะ ก็ขาดเธอไปคนหนึ่ง สภาก็ยังปกติดีเผลอๆปกติดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ปฏิพัฒน์ยังบอกว่าฝ่ายค้านจะเข้มแข็งหรือไม่เดิมก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไร แทบจะไม่ได้แตะต้องรัฐบาลเลยเมื่อเทียบกับสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่โอ้โห วิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบไล่ทุบไล่ตี ด้วยกระบวนการทางสภาหนักหน่วงมาก พอเป็นรัฐบาลเพื่อไทย ที่มีข่าวว่าธนาธรบินไปคุยกับทักษิณที่ต่างประเทศ คนเขาก็จับตาดูเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ค่อยทำอะไรรัฐบาลเลยเพราะฉะนั้นอ๋องไปดีเถอะนะพี่ขออวยพรให้น้องไปดี ไม่ต้องห่วง ตอนนี้รออย่างเดียวครับ รอวันที่7สิงหาคมว่าความชัดเจนในคำวินิจฉัยของศาลจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลเท่านั้นเองครับ